สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับตอนนี้แมงกะบี้นะครับ ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับทุกคน ก็หิวข้าวแล้วครับทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวเช้ากันวันนี้อาจจะกินสายหน่อย นะครับ ไม่เป็นไรเนาะยังได้กินข้าวเช้านะครับเดี๋ยวข้าวกลางวันจะไปกินที่หมอชิดนะครับเพราะว่า ช่วงเที่ยงเนี่ยนะครับผมจะเช็คเอาท์ออกจาก โรงแรมใช่ไหมแล้วก็เดินทางไปที่ หมอชิดไม่ไกลครับนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปประมาณนิดเดียวก็ถึงแล้ว ไม่นั่งวินก็นั่งแท็กซี่ครับมีอยู่2อย่างแป๊บเดียวก็ถึงครับมันอยู่ใกล้กันจตุจักรกับหมอชิดนะครับ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราไปกินข้าวกันดีกว่านะครับ ไป โอ้แดดแจ่มใสครับทุกคน นะครับ เห็นภาพบรรยากาศที่กรุงเทพนะครับ แดดแจ่มใสมาก ก็ไปกินเกาเหลาครับทุกคนนะครับ ผม ชอบกินเกาเหลานะครับเพราะว่ามันไม่มีน้ำมันนะครับ จริงๆอาหารตามสั่งอะเยอะแยะแต่ว่าผมไม่กินครับเพราะว่ามันมีน้ำมันเยอะ นะครับเราก็เลือกกินนะครับเลือกกินถ้าเราอยากจะ น้ำหนักลดหรือสุขภาพดีเราก็ต้องเลือกทานนะครับทุกคนไม่ใช่ว่า เห็นอะไรอร่อยทานหมดนะครับ ก็แล้วแต่นะครับอันนี้ผมลดน้ำหนักนะครับ ใครที่ไม่ได้ลด ก็กินตามปกตินะ โอ้แดดจ้าเลยวันนี้ เนี่ยเนาะกรุงเทพเนาะ เยอะแยะไปหมดเลย ไม่เหมือนบ้านนอกนะฮะ บ้านนอกมันไม่ได้มีอะไรเนาะ ผมถึงบอกว่าผมชอบอยู่ป่ามากกว่านะ ในเมืองนะครับมันต้องมีเงิน เพราะว่าเงินสำคัญมาก ถ้าใครมีบ้านอยู่ในกรุงเทพอะถือว่าสุดยอดแล้วนะ โอ้ ก็ห้องเช่านะครับ อันนี้ซอยเล็กมาก ซอยเล็กจริงๆนะครับ อ้าว งานงอกเกาเหลาหาย สงสัยวันนี้จะได้กินอย่างอื่นนะทุกคนนะครับ ข้าวเหนียวห่อปลาร้าข้าวหมูแดง อ่ะ โอเค นี่เลย
ใช่ครับ
บะหมี่
ข้าวหมูแดงยังไม่มีนะมีบะหมี่
เอาบะหมี่เกี๊ยวหมูแดง
อ่า
ครับ
ใส่อันนี้
อันนี้ครับ
30 35
เอา35ครับ
นั่งเลยค่ะ น้ำสั่งได้นะร้านนั้นน่ะเดี๋ยวสั่งบอกเราน้ำได้นะ
น้ำไม่ฟรีใช่ไหม
ไม่ฟรีค่ะน้ำไม่มี
ครับ
มีน้ำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวต้องมาซื้อน้ำมาทุกคนนะ เมื่อกี้ก็ไม่ได้เอาน้ำมา เดี๋ยวมาซื้อน้ำไปไหนละ จะได้ครับร้านเกาเหลาปิดครับ ร้านเกาเหลาจะเป็นน้ำฟรีนะครับแต่ว่าร้านนี้ที่ผมกินมันไม่ได้ฟรี นะครับแต่ก็ไม่เป็นไร ก็อุดหนุนไป นะครับ เจ้าของร้านน้ำอยู่ข้างหลังเนี่ย
นะ
เจ้าของร้านน้ำอยู่ข้างหลังเนี่ย
อ๋อได้ได้เดี๋ยวบอกให้
บอกเอาน้ำเปล่าขวดหนึ่ง
ได้ มีน้ำเปล่าไหมน้ำอยู่ในนั้นจ้า
ทุกคนครับก็ เดี๋ยวมานั่ง กินบะหมี่นะครับหมูแดงนะครับ เท่าไหร่ครับ
10 บาทจ้า มีเป๊ปซี่มีกาแฟทุกอย่าง
โอ้ ทุกคน นะครับ น้ำเปล่าซื้อน้ำเปล่า10 บาท โอเค เดี๋ยวเราลองชิมก่อนนะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่ารสทรงเครื่องนะครับรสทรงเครื่อง โอ้ อ๋อรถไฟนะครับ เสียงรถไฟดัง เราชิมก่อนนะครับทุกคน โอเคน้ำซุปกำลังดี นะครับเราก็จะปรุงไม่เยอะนะครับ ของผมใส่แค่ พริกแล้วก็น้ำส้ม นะครับ ก็ไม่ได้ใส่เยอะนะครับใส่นิดหน่อยอันนี้มีน้ำซุปมีความหวานอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเติมน้ำตาลนะครับ โอเค แต่บะหมี่เขาทำน่ากินอยู่นะน้ำซุปเขาอร่อยนะครับ ก็แต่ละร้านเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ โอเคเลยเนี่ย นะครับเขาให้เยอะอยู่นะเนี่ย35ได้เยอะอยู่นะ นี่ครับทุกคน นะครับ เช้านี้นะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าตานะครับFC เป็นไงครับดูใกล้ๆเป็นไงบ้างครับน่ากินไหม โอเค มา ต่อ อ้าวโอเค โอเค อร่อยอยู่ครับอร่อย อืม อื้อฮือ อร่อย เห็ดหอม นะครับเห็ดหอมครับ โอเค เสียงอาจจะดังไปหน่อยนะครับเพราะว่าทั้งรถไฟรถไฟฟ้า ไอ้ตรงนี้มีหมดเลยอะนะครับสามกษัตริย์เลย นะครับ
ไปค่ะ40แล้วแต่
อร่อยครับทุกคน เดี๋ยวกลางวันนะครับ จะไปกินข้าวที่ศูนย์อาหารที่หมอชิตนะครับ เพราะว่าผมจะต้องซื้อตั๋วกลับกำแพงเพชรนะครับทุกคน เช้านี้ก็ได้กินบะหมี่ก่อนนะครับ อื้อหืออร่อย อ่า โอเคได้ เท่าไหร่จ๊ะ
35จ้า ขอบคุณค่ะ ครับ เก็บตังค์โอเค
ไปแล้ว ไปแล้ว นะครับ ก็อร่อยนะ FC นะไม่ใช่ไม่อร่อยนะอร่อยนะ ไม่ใช่ว่าหิวนะแต่ก็อร่อยจริง นะครับ ก็โอเคอ่ะ มีได้หลายร้านนะครับขาย เอออันนี้มะม่วงเปล่า
ใช่ค่ะมะละกอ
ฮะ
มะละกอ
อ๋อมองเหมือนมะม่วง <laughs> อ๋อ ก็นะครับแมงกะบี้ก็ไปโหลดคลิปที่ห้องนะครับทุกคนนะครับหลังจากที่ ได้กินบะหมี่เสร็จแล้วเนาะนะครับ หลังจากนั้นมื้อเที่ยงนะครับมื้อเที่ยงก็จะไปกินที่หมอชิดนะครับจะเป็นที่ศูนย์อาหารที่หมอชิดนะครับทุกคน อ่ะ กลางวันกินข้าวนะครับ หวังว่าคราวหน้าก็จะได้มาพักที่นี่อีกนะครับเพราะว่า ที่นี่มันก็ไม่แพงนะครับ บรรยากาศแจ่มใสแจ่มใสนะครับแดดดีมากถ้าซักผ้าเนี่ยผ้าจะแห้งเร็วๆนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปชั้น3นะครับโอ้โหชั้น3เลย อ่ะแต่ค่อยๆเดินไปนะครับ เหมือนออกกำลังกายในตัวนะครับ แต่ห้องพัดลมอ่ะมันต้องใจเย็นๆนะครับเพราะว่ามันมีแค่พัดลม ถ้าเป็นห้องแอร์มันปรับได้นะครับ โอเคแล้วก็ถึงหน้าห้องเรานะครับทุกคน ครับแมงกะบี้ก็ถึงห้องแล้วเนาะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ